พี่ตั๊กไปทำปลูกผมมาหรือเปล่าอุ้ยอันนี้บอกเลยครับว่า สวัสดีครับผมตั๊ก นภัสกรครับวันนี้คุณยังอยู่กับผมในช่วงถึงรากถึงโคนวันนี้ผมก็จะมาตอบข้อสงสัย กับหลายๆคนที่ inbox เข้ามาถามคำถามเกี่ยวกับตัวผมนี่แหละครับมีเคล็ดลับอะไรไหมในการดูแลตัวเองทำยังไงถึงยังหนุ่มได้แบบนี้ขอบคุณมากครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาตอบคำถามเหล่านี้กันนะครับคำถามที่1เลยนะครับ ทราบมาว่าตอนนี้พี่ตั๊กอายุย่างเข้าเลข5แล้วโอ้ใช่ครับ อยากทราบว่าพี่ตั๊กมีวิธีดูแลตัวเองยังไงง่ายๆครับ1คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับ2ออกกำลังกาย ประจำอย่างสม่ำเสมออย่าขี้เกียจนะครับต้องมีวินัยให้กับตนเองอันที่3ก็คือสร้างสุนทรียะให้กับตนเองครับให้มีความสุขจากการร้องรำทำเพลงเล่นดนตรีเห็นไหมครับศิลปะช่วยได้ และที่4ก็คือว่าทำจิตใจให้ผ่องใสผ่อนคลายสบายๆ4อย่างนี้จะช่วยได้ครับไม่ใช่เคล็ดลับเลยครับมาคำถามต่อไปครับ อยากทราบว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่พี่ตั๊กใช้มีกี่คันโอ้ รุ่นไหนบ้างขับรถใส่หมวกกันน็อกบ่อยๆไม่กลัวผมร่วงบ้างเหรอเอาเรื่องของมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับผมมีมอเตอร์ไซค์หลายคันครับแต่ขายหมดแล้วเหลือคันเดียวปัจจุบันใช้ยี่ห้อดูคาตี้ครับรุ่นเดวิลนะก็ล้อโตๆหน่อยก็เป็นรถที่เราชอบเพราะว่ากึ่งกึ่งนั่งกึ่งกึ่งยืนสามารถใช้ได้ทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดครับสามารถเดินทางไกลได้แต่ว่าปัจจุบันก็ส่วนใหญ่ก็จอดไว้ที่บ้านเพราะว่าคนที่บ้านไม่ค่อยให้ใช้ แต่ที่สำคัญคือเรื่องของการใส่หมวกกันน็อกต้องบอกเลยว่า แรกๆก็กลัวนะครับเพราะว่ามันร้อนอบอ้าวเนาะเหงื่อออกเยอะแล้วก็จะมีความรู้สึกมันก็จะมีผมร่วงครับแต่พอมาเจอ Jhair ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้เยอะมาก และผมต้องบอกเลยว่ามั่นใจมากครับหนึ่งคือเขาบำรุงแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยหลุดร่วงน้อยลงสุขภาพดีที่สำคัญคือเส้นผมยาวเร็วขึ้นด้วยตอนนี้นะครับใส่หมวกกันน็อกทั้งวันก็ไม่กลัวครับใส่ได้เลยครับอยากไปซิ่งไหนไปเที่ยวไหนไปเรื่อยๆได้ทั้งวันครับสบายหัวครับครับสำหรับคำถามต่อมานะครับ ช่วงโควิดพี่ตั๊กมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างโอ้อันนี้ต้องบอกเลยว่ามีหลายแบบครับหนึ่งก็คือเราต้องอยู่บ้านเนาะ ครับก็คือต้องไม่ประมาท การ์ดอย่าตกครับแน่นอนที่สุดเลยคือไปไหนมาไหนก็ใส่แมสนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆพ่นแอลกอฮอล์ฉีดนี่สำคัญมากพกติดตัวได้เลยครับแต่ถ้าต้องออกจากบ้านต้องบอกเลยว่ามันก็มีอีกหลายๆวิธีครับอย่าง Jhair Protection Spray ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าเราสามารถฉีด แน่ป้องกันให้เส้นผมของเราเนี่ยไม่มันได้ครับโอ้จะบอกว่ายิ่งพวกที่ชอบไปกินหมูกระทะ แนะนำเลยครับอันนี้ ลดกลิ่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีความมันด้วยอันนี้แนะนำครับสำหรับ Jhair Protection Spray แน่นอนที่สุดคือเราต้องอยู่ใน safe zone นะครับไม่ไปที่สุ่มเสี่ยงถ้าเป็นไปได้เลือกอยู่บ้านกับคนที่เรารักนั่นแหละครับโอเคแล้วครับ สำหรับคำถามต่อไปพี่ตั๊กไปทำศัลยกรรมปลูกผมมาหรือเปล่าอุ้ย อันนี้ บอกเลยครับว่าไม่เคยแน่นอนครับนักสืบออนไลน์เชิญสืบได้เลยครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพูดตามตรงเลย ผมก็เคยมีปัญหาผมร่วงผมบางจริงๆครับคือตัด skinhead ถ้าเกิดดูจากภาพเก่าๆนะครับจะเห็นอยู่ว่าผมก็ตัด skinhead นั่นแหละก็คือเนียนๆครับปิดๆไปแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่วิธีที่จะแก้ปัญหาสุดท้ายแล้วไปไม่รอดครับก็เห็นชัดขึ้นแหละครับพูดไปแล้วแต่ว่าถ้าพูดถึงนิสัยผู้ชายนะเราก็จะปล่อยไปครับไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยบำรุงเหมือนอย่างสุภาพสตรีที่เขาคอยบำรุงต่างๆ แต่พอผมมาเจอ Jhair ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าโดนครับ โดนใจผมแล้วก็โดนใจสาวๆที่บ้านนะครับ ครับ คำถามที่5ครับถามว่าแล้ว Jhair ใช้ได้ผลไหมอันนี้พูดเลยว่าผมใช้ได้ผลจริงครับก่อนใช้จนถึงหลัง เห็นผลที่แตกต่างชัดเจนยืนยันส่วนตัวผมไปเลยตั๊ก นภัสกร ยืนยันครับว่าใช้ได้ผลจริง คำถามต่อไปครับ พี่ตั๊กชอบใช้ Jhair เพราะอะไรโอ้อันนี้ มี2คำตอบหลักๆครับอย่างแรกเลยคือแชมพูครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบสระผมสระผมเช้าสระผมกลางวันสระผมเย็นสระผมก่อนนอนเวลาเหงื่อออกเวลาออกกำลังกายเข้าครัวพอใช้แชมพู Jhair แล้วเนี่ยหนึ่งคือรู้สึกได้เลยว่าผมเนี่ยสะอาดมากแล้วก็ไม่มันครับคือสามารถลดความมันในเส้นผมได้ชัดเจนมากครับและพอผมแห้งเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมชอบใช้ Jhair Serum มากครับคือหยดตรงไหนหยดตรงไหนได้หมดเลยครับทาบางๆทาทุกวันเช้าเย็นก่อนนอนทาได้ครับสระผมเสร็จซับให้แห้งแล้วทาเลยครับทาที่ผมทาที่คิ้วทาที่หนวดทาที่เคราใช้ตรงไหนดกดำตรงนั้นอันนี้เห็นผลได้นี่คือเหตุผลที่ผมชอบครับ คำถามต่อไปครับ เห็นเขาว่าปลูกผมมาก็ใช้ Jhair ได้จริงไหมอ่าฮะ อันนี้ต้องตอบเลยว่า นอกจากคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะผมร่วงผมบางผมมันแล้วเนี่ยคนที่ทำศัลยกรรมปลูกผมมาเนี่ยก็สามารถใช้ Jhair ได้นะครับเพราะว่า Jhair เนี่ยครับมีสารสกัดธรรมชาติครับมีงานวิจัยรับรองเรื่องของข้าวสังหยด ซึ่งจะบอกเลยว่าสำหรับข้าวสังหยดเนี่ย มีคุณสมบัติพิเศษครับในการรักษาผมที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ให้แข็งแรงและข้าวสังหยดเนี่ยจะมีคุณสมบัติทำให้ ความแข็งแรงของเส้นผมที่ปลูกขึ้นนั้น ไม่หลุดร่วงได้ง่าย ก็เหมือนเป็นการ maintain รักษาให้เส้นผมแข็งแรง แล้วก็เติบโตได้ดีนั่นเองครับ Jhair เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะดูแลเส้นผมของคุณ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของผมตักมั่นใจไว้ใจ Jhair เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้คงได้ไขข้อสงสัยกันไปบ้างแล้วนะครับ แต่ถ้ายังสงสัยแล้วยังอยากให้ผมตอบอะไรแล้วก็ถามกันมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย วันนี้ผมตั๊ก นภัสกรและ Jhair ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ